สวัสดีค่ะ วันนี้แม่ซีจะชวนทำขนมย้อนวัยกัน นั่นก็คือขนมเต้าส่วนนั่นเองนะคะ มีวิธีการทำยังไงให้ถั่วไม่เละ รสชาติหอมหวานมัน เริ่มจากการนำถั่วเขียวซีกเลาะเปลือก 1 ถุง ก็คือปริมาณ 500 กรัม ไปล้างน้ำให้สะอาดสักประมาณ 2-3 รอบ ถั่วมันจะมีการเคลือบสีเหลืองเอาไว้ ฉะนั้นจะต้องล้างจนกว่าน้ำจะใส จากนั้นก็แช่น้ำทิ้งไว้ 4 ชั่วโมงค่ะ พอครบเวลาก็ล้างอีกสักประมาณ 1-2 รอบให้สะอาด แล้วนำไปนึ่งให้สุก โดยใช้ไฟกลางค่อนแรง นึ่งเป็นเวลา 30 นาที แม่ซีจะใช้รังถึงที่ปูด้วยผ้าขาวบางแบบนี้ ถ้าใครไม่มีสามารถใช้หวดนึ่งข้าวเหนียวได้นะคะ วิธีการเช็คถั่วที่สุกแล้วก็คือใช้ส้อมเนี่ยตักขึ้นมานิดหน่อยแล้วก็บี้ค่ะ ถ้าสามารถทำให้เละได้ง่ายๆตามคลิปก็แสดงว่าถั่วสุกแล้วนะคะ จากนั้นก็นำแป้งเท้ายายม่อม 100 กรัมมาละลายกับน้ำเปล่าที่เตรียมไว้แล้วไปตั้งหม้อ ใส่น้ำเปล่าที่เหลือจากการละลายแป้ง แล้วก็ใส่ใบเตยมัดลงไป 1 มัดเพื่อเพิ่มความหอม ต้มด้วยไฟกลางจนน้ำเดือดแล้วก็ได้กลิ่นหอมของใบเตย เราก็ตักใบเตยออกแล้วใส่น้ำตาลทราย คนจนละลายดี แล้วปรับเป็นไฟกลางค่อนอ่อน ค่อยๆเทแป้งเท้าที่ละลายไว้ลงไปเป็นสาย แล้วก็คนจนกว่าแป้งจะสุกข้นตามคลิป แล้วจึงใส่ถั่วนึ่งที่เย็นสนิทแล้วลงไป ห้ามใส่ในขณะที่ถั่วยังร้อนอยู่ ไม่งั้นถั่วก็จะสุกต่อไปทำให้ถั่วเละได้ค่ะ คนพอเข้ากันนะคะ ถั่วที่ได้ก็จะเป็นเม็ดสวยอย่างนี้เลยค่ะ ไปทำตัวกะทิกันต่อเลยนะคะ ตั้งหม้อใส่หัวกะทิ แป้งข้าวเจ้าและเกลือป่นลงไป คนให้ละลายเข้ากันดีก่อนแล้วค่อยเปิดแก๊ส ใช้ไฟกลางค่อนอ่อน คนจนกะทิข้นขึ้นเล็กน้อยก็เป็นอันใช้ได้ ตักเสิร์ฟได้เลยค่ะ